บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีมอัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัด วะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิ วะมันตะบิอะฮุมบิอิห์ซานินอิลายอมิดดีน ซุบฮานะกะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนาอินนะกะอันตัลอาลีมุลฮะกีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอสันติความจำเริญ ความเอ็นดูเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้โปรดประสบกับพวกเราทุกคน อัลฮัมดุลิลละห์นะครับมีโอกาสได้มาพบกันอีกครั้งหนึ่ง ในช่วงของ เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ซึ่งพวกเราทราบกันดีว่า เราในฐานะที่เป็นมุสลิมนะครับเราก็ไม่ไปข้องเกี่ยวใดๆกับเทศกาลดังกล่าวในการเฉลิมฉลอง จริงๆแล้ว มันมีที่มาที่ไปมากมายซึ่งท่านพี่น้องก็คงจะทราบดีว่า อย่างในเรื่องของวันที่ยี่สิบห้า นะครับก็เป็นวันเฉลิมฉลอง นะครับในการประสูติของเยซูคริสต์ ตลอดจนยังได้เป็นการ เฉลิมฉลองตามความเชื่อของเขาที่บอกว่าเยซูคริสต์นั้น เป็นผู้ที่มาไถ่บาปให้กับชาวโลกทั้งผอง เพราะนั้นเวลาถึงวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมก็จะมีการเฉลิมฉลองเพื่อเป็นการเทิดเกียรติ กับ มาเซียหรืออีซาของเขานะครับหรือเยซูของเขา เนื่องจากประสูติในวันดังกล่าวตลอดจนยังได้เป็นวันที่ ได้ไถ่โทษให้กับปวงประชาที่นับถือว่าเยซูคริสต์นั้นคือพระเจ้านะครับ ตลอดจน ลากเรื่อยมาจนกระทั่งถึง การส่งท้ายปีเก่าแล้วก็เป็นการเฉลิมฉลองเพื่อต้อนรับปีใหม่ ซึ่งถ้าเรามองดูให้ผิวเผินเราก็มองดูว่ามันเป็นการเริ่มศักราชใหม่เป็นการเริ่มต้นของปีใหม่ก็มีการ เฉลิมฉลอง แต่ลึกไปกว่านั้นนะครับท่านพี่น้องครับ การกำหนดให้วันเฉลิมฉลองตรงกับวันที่หนึ่งมกราคมเนี่ยนะครับ มันมีที่มาที่ไปมากมายเหลือเกิน หนึ่งในนั้นก็คือ นะครับ รัฐอิสลามเนี่ยนะครับปกครองสเปนนะมาเป็นเวลาเกือบสิบศตวรรษ เกือบร้อยปี นะครับอิสลามปกครองในสเปนหรือภาษาอาหรับเรียกว่าอัสปาเนียนะครับ ปกครองสเปนเนี่ยมาเป็นเวลาสิบ สิบศตวรรษ ก็เกือบประมาณร้อยปีอิสลามมีความรุ่งเรืองมากในในสเปน มีมัสยิดจำนวนมากมายในสเปน นะครับแล้วก็ผู้คนในสเปนเนี่ยก็เข้ารับอิสลามเป็นจำนวนมาก หลังจากนั้นมาเนี่ยนะครับคริสเตียนเนี่ยนะครับก็พยายามทำทุกวิถีทาง เพื่อที่จะขจัดระบบอิสลามให้ออกไปจากยุโรปออกไปจากสเปน แล้ววันหนึ่งหลังจากที่เขาใช้ความพยายามเป็นร้อยร้อยปีเนี่ยนะครับ ก็ประสบความสำเร็จ ประสบความสำเร็จวันที่เท่าไหร่ครับ ประสบความสำเร็จในวันที่หนึ่งมกรา ก็คือวันต้นปีนั่นเอง แล้ว ชาวสเปนก็กำหนดให้ชาวยุโรปก็กำหนดให้วันที่หนึ่งมกราเนี่ยเป็นวันเฉลิมฉลอง สาเหตุก็เพราะว่า ได้ทำลายนะครับ โดมมัสยิดเนี่ยก็จะเอาออกเอาโดมมัสยิดเนี่ยออกแล้วก็มาตั้งไม้กางเขนเนี่ย บนโดมมัสยิด คือโดมมัสยิดเนี่ยมันจะมีรูปดาวกับเดือนใช่ไหมครับ ก็เอารูปดาวกับเดือนออกแล้วเอารูปไม้กางเขนน่ะมาตั้งมาตั้งบนโดมเลย ตรงกับวันที่เท่าไหร่ครับตรงกับวันที่หนึ่งมกรา นั้นลึกๆแล้วนอกจากเป็นการเฉลิมฉลองแล้วเนี่ยคนในยุคอดีตเนี่ยเขาทราบดีว่ามันเป็นการเฉลิมฉลองอันเนื่องมาจากว่าค่อนค่อนโค่นล้ม ระบบอิสลามในยุโรปเนี่ยให้หมดไปอย่างมากมายถึงแม้ว่าจะไม่หมดอย่างราบคาบแต่หมดไปอย่างมากมายและความสำเร็จหนึ่งในนั้นก็คือการเอาไม้กางเขนนั้นไปปักแทนที่ สัญลักษณ์เดือนกับดาวบนมัสยิดนะครับ เพราะนั้นถ้าหากว่าใครไปเฉลิมฉลองมุสลิมคนใดไปเฉลิมฉลองในวันนี้แสดงว่าเราดีใจกับร้อยปี ที่อิสลามได้ปกครอง ในสเปนเนี่ยเราไปดีใจที่ดาวกับเดือนถูกเอาออกแล้วมาแทนที่ด้วยไม้กางเขนเราก็ดีใจแสดงว่าเราไปดีใจกับเขาก็เลยร่วมฉลองกับเขาในวันนี้นะครับถ้าเราไม่พูดเรื่องนี้เนี่ยต่อต่อไปในอดีตต่อต่อไปในอนาคตเนี่ย ผมเชื่อว่าการเฉลิมฉลองแต่ละปีเนี่ย ความบอบช้ำของมุสลิมในสเปนที่ซอลาฮุดดินไอยูบีไปเปิดเมืองสเปนนะครับแล้วก็ได้พิชิตสเปนจนกลายให้สเปนหรืออันดาลุสเนี่ยนะครับกลายมาเป็นรัฐแห่งอิสลาม และสุดท้ายก็โค่นล้มและเขาก็ดีใจกันในวันในวันที่หนึ่งนะครับ ก็